เป็นเวลาเกือบ2 ทศวรรษแล้วที่โลกได้รู้จักมนุษย์กลายพันธุ์ มันคือความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาถึงกับมีการจัดสายตรงต่อหา charles xavier เพื่อหวังพึ่งให้ช่วยแก้ปัญหาที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ในฐานะ X-Men กระสวยอวกาศเอนเดเวอร์สูญเสียการควบคุมจากการเผชิญเปลวสุริยะ มันหมุนขวางกลางอวกาศด้วยเพราะ thruster เสียหาย เรเวนจึงต้องให้สกอตช่วยยิงทำลาย thruster ให้เคิร์ตและปีเตอร์อพยพลูกเรือออกมา ทว่ามันไม่จบแค่นั้น เพราะกัปตันยังอยู่ในห้องควบคุม เรเวนตัดสินใจเสียสละกัปตันเพื่อช่วยคนที่เหลือ ทว่าชาลส์ไม่ยอม เขาขอให้จีนช่วยพยุงกระสวยเอาไว้ ถ่วงเวลาให้นานพอที่เคิร์ตจะพากัปตันออกมาได้ พวกเขามีเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก่อนเปลวสุริยะจะมาถึงตัว หากแต่จีนออกมาไม่ทัน เธอโดนเปลวสุริยะอาบเข้าเต็มร่าง ซึ่งด้วยสติสัมปชัญญะที่ยังหลงเหลือ จีนดึงภยันตรายทั้งหมดเข้าหาตน เพื่อช่วยสหายของเธอเอาไว้ มันคือปาฏิหาริย์ที่จีนรอดชีวิตมาได้ ทว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าได้นำสิ่งใดติดตัวกลับโลกมาด้วย และไม่รู้เลยว่าผู้มาเยือนจากต่างดาว หัวหน้าชาวดีบารีที่ชื่อวัก ผู้ที่ฆ่าและจำแลงแฝงกายมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ จะสามารถทำได้ขนาดไหนเพื่อให้ได้สิ่งที่อยู่ในตัวจีน มาครอบครอง X-Men Dark Phoenix ถือเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งที่ชาลส์ใช้เวลาไม่ถึง 20 ปี เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของมนุษย์กลายพันธุ์จากตัวประหลาดเป็น superhero ที่ผู้คนรักใคร่และเอาใจเชียร์ ทว่าเรเว่นไม่ชอบใจที่มนุษย์กลายพันธุ์ต้องเอาคอขึ้นเขียงเสี่ยงภัยเพียงเพื่อจะได้มีที่ยืนในสังคมและที่ไม่ชอบใจที่สุดคือชาลส์ที่เหมือนจะยินดีเหยียบบนหลังพวกเธอชูคอรับเสียงปรบมือและคำสรรเสริญอย่างหลงไหลได้ปลื้มเสียเอง ความขุ่นข้องใจนั้นมากพอที่จะทำให้เรเว่นอยากเดินจากไปทว่าแฮงค์เกลี้ยกล่อมจนเธอเปลี่ยนใจ พวกนักเรียนตั้งฉายาให้จีนว่าฟีนิกซ์นกอมตะที่ฟื้นคืนชีพจากกองเถ้า เพราะจีนรอดมาได้โดยไม่แม้แต่จะมีรอยแผลใดๆทั้งทางร่างกายหรือจิตใจ มันทำให้สกอตโล่งอก หากแต่อะไรบางอย่างในเปลวสุริยะเพิ่มพลังให้จีนโดยที่เธอไม่รู้ตัว มันมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในคืนนั้นท่ามกลางงานปาร์ตี้ฉลองของเด็กๆที่จีนคุมพลังตัวเองไม่อยู่ ในตอนนี้แม้แต่ชาลส์ก็ไม่สามารถเข้าถึงความคิดจีนได้อีกต่อไปทำให้เขาต้องพึ่งซีริโบรเพื่อจะได้รู้ว่าจีนกำลังฝันร้ายถึงอดีต ตัวเธอในวัยเยาว์เป็นคนก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากพลังจิตที่คุมไม่ได้ อุบัติเหตุรถชนที่พรากชีวิตพ่อและแม่ของเธอไป เด็กหญิง jean grey ในวัย 8 ขวบไม่เหลือใครอีกแล้วในชีวิตมันคือการพบกันครั้งแรกของเธอกับ charles xavier คนที่เต็มใจรับเลี้ยงเธอให้บ้านให้ครอบครัวและให้คำโกหกกับเธอ เพราะในอดีตชาลส์ใช้พลังของเขาลบความทรงจำบางอย่างจากใจจีนเขาสร้างเกราะป้องกันความเจ็บปวดซึ่งมันถูกทลายลงด้วยเปลวสุริยะ ความจริงที่อยู่เบื้องหลังม่านลวงตาจึงเผยตัวว่าแท้จริงแล้วพ่อของเธอยังไม่ตาย แม้สกอตจะเข้ามาห้ามเอาไว้แต่จีนจำเป็นต้องไปเธอใช้พลังสะกดให้สกอตหมดสติแล้วออกเดินทางค้นหาความจริง จีนกลับมายังบ้านหลังเก่าดีใจที่ได้เห็นหน้าพ่อ หากแต่มันก็แปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเมื่อเธอไม่เห็นรูปถ่ายของตนอยู่ที่ไหนเลยในบ้านคำถามของจีนคือเหตุใดตลอดหลายสิบปีพ่อไม่เคยออกตามหาเธอและคำตอบของพ่ออยู่ในความทรงจำที่โศกเศร้าอันฝังแน่นไม่เคยจางหาย สำหรับพ่อจีนคืออสุรกายที่พรากภรรยาของเขาไป เขายกจีนให้ชาลส์แล้วฝังกลบลูกสาวไปจากใจพร้อมร่างภรรยาของเขาเอง โลกของจีนพังทลายลงไม่ใช่จากความจริงอันโหดร้ายแต่จากการไม่รู้อีกต่อไปแล้วว่าสิ่งใดคือความจริงโดยเฉพาะสิ่งที่ออกมาจากปากของชาลส์ สกอตพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับมาหาเขา ซึ่งมันเกือบจะได้ผลจนกระทั่งไซเรนตำรวจ กระตุ้นโทสะของจีนเข้า แฮงค์ประทับปืนยาสลบพร้อมยิงแต่ชาลส์หยุดทุกอย่างรอบกายเพื่อให้เรเว่นได้พูดกับใจของจีน เรเว่นคนที่สู้เพื่อเธอปกป้องเธอเสมอมาทำให้จีนสงบลงได้ ทว่าแม้เธอจะไม่อยากทำร้ายใครแต่พลังในกายพลุ่งพล่านจนเกินระงับไหว เป็นอีกครั้งที่การยับยั้งพลังตนเองไม่อยู่พรากคนที่จีนรักไป โดยไม่ตั้งใจ คำสุดท้ายจากปากเรเว่นคำว่ารักที่แฮงค์ไม่แม้แต่จะได้ยิน ทำร้ายจิตใจของเขา มากที่สุด แฮงค์โทษตัวเองที่รั้งเรเว่นเอาไว้เขาโทษจีนที่พรากเรเว่นไปและที่สำคัญที่สุดเขาโทษชาลส์ที่ไปยุ่มย่ามกับจิตใจของเด็ก8 ขวบจนทุกอย่างลงเอยเป็นโศกนาฏกรรม เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นภัยกับเด็กกลายพันธุ์มากที่สุดไม่ใช่ความมุ่งร้ายของโลกใบนี้ แต่คือความหวังดีของชาลส์ การโจมตีของจีนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจล้มล้างทุกสิ่งที่ชาลส์เคยสร้างเอาไว้ประธานาธิบดีสั่งยกเลิกสายตรงต่อ X-Men พร้อมสั่งตามล่าหาตัวจีนผู้ซึ่งเดินทางมายังเกาะเกโนชาเกาะที่ทางรัฐบาลยกให้มนุษย์กลายพันธุ์มาใช้ตั้งรกรากอย่างถูกกฎหมาย จีนมาที่นี่เพื่อพบผู้นำของเหล่าผู้ลี้ภัยกลายพันธุ์ เอริก เลนเชอร์ สิ่งที่จีนอยากรู้คือเอริกทำอย่างไรจึงสามารถหยุดการฆ่าฟันลงได้และคำตอบของเอริกคือเขาปลงตกได้แล้วว่าการฆ่าไม่เคยช่วยเติมเต็มความแค้น เขาหยุดมันเพื่อสอดแสวงหาหนทางใหม่ของชีวิต ทว่าในตอนนั้นเองที่กองกำลังทหารบินเข้ามายังเกโนชาเพื่อค้นหาและจับกุมจีน ซึ่งแม้เอริกจะไม่อยากสูญเสียสถานภาพสันติกับทางรัฐบาล แต่เขาก็จะไม่ยอมกระดิกหางขายพี่น้องกลายพันธุ์ หากแต่เอริกจะได้รู้ในที่สุดว่าจีนไม่ต้องการการปกป้องของเขาแม้แต่นิด เอริกทุ่มพลังที่มีทั้งหมดเพื่อช่วยเหล่าทหาร หากแต่ไม่สามารถสู้จีนได้ เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายส่งทหารออกไปอย่างปลอดภัย ด้วยร่างจำแลงของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ FBI ช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้วักเข้าถึงตัวพ่อของจีน เพื่อเค้นข้อมูลของหญิงสาว เท่าที่เธอต้องการ มันนำเธอมายังบาร์ซอมซ่อที่ซึ่งจีนซ่อนตัวโดยการสะกดจิตผู้อื่นให้มองเห็นตนเองเป็นชายแก่ วักพาจีนมายังนิวยอร์กเพื่อให้เธอได้เห็นความจริงของสิ่งที่เธอเป็นในตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เปลวสุริยะที่ไหลอาบร่างของจีนแต่มันคือพลังคอสมิกบริสุทธิ์มันทำลายล้างดาวดิบารีบ้านเกิดของวัก ทว่าพลังนั้นไม่ได้มีความสามารถแค่ทำลายแต่ยังใช้ในการสรรสร้างได้อีกด้วย นั่นเป็นเหตุให้วักและพรรคพวกเดินทางข้ามจักรวาลเพื่อจะตามหาและนำมันมาใช้สร้างดาวบ้านเกิดใหม่ให้ตนเอง วักบอกว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญที่จีนอาบเปลวสุริยะหากแต่พลังคอสมิกเลือกนายของมันแล้วคนที่พิเศษและมีพลังแก่กล้าคนคนนั้นคือจีน แต่แม้จีนจะเป็นนายทว่าพลังคอสมิกค่อยๆกดทับจิตสำนึกเดิมของเธอลงไปพร้อมสร้างตัวตนใหม่ที่รุนแรงและอันตราย ฟีนิกซ์ เป็นอีกครั้งที่เอริกได้รับการมาเยือนจากเพื่อนเก่าหากแต่คราวนี้แฮงค์มาพร้อมข่าวร้ายข่าวการตายของเรเวน เอริกตัดสินใจทิ้งเส้นทางใหม่ที่เขาแสวงหากลับลงสู่วังวนแห่งการฆ่าเพื่อล้างแค้นให้ผู้หญิงที่เขารัก และแฮงค์ขอร่วมด้วย เอริกใช้สายข่าวของตนตามหาจีนจนเจอแต่นั่นทำให้ชาลส์ที่ตามรอยจิตใจของแฮงค์รู้ที่อยู่ด้วยแม้เขาจะไม่อยากให้นักเรียนคนไหนเข้าไปเสี่ยงภัยในภารกิจครั้งนี้แต่ออโรโร เคิร์ตและสกอตจะไม่ยอมนิ่งดูดายพวกเขาตั้งใจที่จะช่วยพาจีนกลับคืนบ้าน หากแต่พวกเขาต้องผ่าน magneto และบีส ไปให้ได้เสียก่อน ชาลส์ต้องเข้าถึงตัวจีนก่อนเอริก ทว่านั้นไม่ง่าย เพราะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่มีพลังควบคุมจิตใจ เอริกดึงรถไฟใต้ดินทั้งขบวนขึ้นมา ปิดทางไม่ให้ใครเข้าขัดขวาง การฆ่าล้างแค้นของเขา หากแต่จีนจะทำให้เอริกต้องทบทวนเสียใหม่ ว่าในคืนนี้ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายต้องตาย ชาลส์เข้าถึงตัวจีนได้สำเร็จ และเขายังคงยืนกรานในสิ่งที่เคยพูดกับเธอเสมอมา เธอควบคุมพลังของตนเองได้ เธอสามารถทำได้ทุกอย่างหากใจต้องการ และจีนให้ชาลส์พิสูจน์โดยการลุกจากรถเข็น เดินขึ้นมาหาเธอ ชาลส์ไม่สามารถอ่านใจจีนได้อีกต่อไป เขาจึงขอให้เธออ่านใจเขาแทน และสิ่งเดียวที่จีนเห็นคือชายคนเดิมที่เลี้ยงเธอมาเกือบทั้งชีวิต ชายคนที่เฝ้าสอนสั่งเธอ ดูแลเธอ และเชื่อมั่นในตัวเธอไม่เคยจางคลาย charles xavier คนที่มอบสิ่งสูงค่าที่สุดให้กับเธอ ครอบครัว ความดีของชาลส์คืนจิตสำนึกเดิมให้จีน เธอตกลงปลงใจมอบพลังคอสมิกมหาศาลให้อย่างที่วักต้องการ หากแต่จีนไม่รู้ว่าพลังนั้นจะถูกดูดออกจากร่างกายไปพร้อมชีวิตของเธอ ตรงข้ามกับวักที่รู้อยู่แล้ว แต่ไม่สนใจ เพราะเป้าหมายที่ตั้งใจไว้คือการฆ่าล้างมนุษย์ทั้งหมด แล้วใช้พลังคอสมิกเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นดาวดีบารีดวงใหม่ของเธอและพงพันธุ์ หากแต่สกอตหลบรอดเงื้อมมือเหล่าทหารที่ถูกส่งมาระงับเหตุจับกุมมนุษย์กลายพันธุ์เขาเข้ามาช่วยจีนไว้ทันเวลา บนรถไฟที่กำลังมุ่งหน้าไปยังศูนย์กักกันมนุษย์กลายพันธุ์คือที่ที่ชาลส์ยอมรับว่าการตกแต่งจิตใจของจีนคือความผิดของเขา มันคือสิ่งที่แฮงค์อยากฟัง แต่มันคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ว่าชาลส์ได้ทำเหมือนที่เรเว่นพยายามทำจนลมหายใจสุดท้าย นั่นคือการช่วยครอบครัว ชาลส์บอกทุกคนว่าสำหรับจีน เธอยังไม่สายเกินช่วย และในตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือมากกว่าใคร เพราะพวกดีบารีกำลังจะบุกเข้ามาเพื่อเอาพลังที่เหลือไปพร้อมชีวิตเธอ แม้ทหารจะสู้ไม่ไหว แต่พวกดิบารีจะไม่ได้สมใจง่ายๆ เมื่อ X-Men ตัดสินใจลุกขึ้นยืนหยัด สานต่ออุดมการณ์ที่ยังหายใจของเรเว่น สู้เพื่อพี่น้องกลายพันธุ์จนวินาทีสุดท้าย หากแต่ที่ผ่านมาพวกเขาได้เพียงแค่ประมือกับลูกสมุน เพราะในตอนนี้แม่มาถึงแล้ว ชาลส์พยายามปลุกจีนให้คืนสติ แต่กลายเป็นว่าเขากลับถูกดึงเข้าสู่ความฝันแทน ที่ซึ่งหนูน้อย jean grey รอเขาอยู่แล้ว เธอยกโทษให้เขา เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่ชาลส์ทำลงไปเพื่อปกป้องเธอ เขาหมดหน้าที่แล้วตั้งแต่วันที่มอบครอบครัวให้กับเธอ และในตอนนี้การปกป้องครอบครัวนั้น คือหน้าที่ที่จีน จะขอสานต่อเอง จีนพร้อมยกพลังคอสมิกให้ศัตรูคู่ปรับ ด้วยรู้ว่าพลังนั้นจะฆ่าวัก แต่ที่เธอไม่รู้คือพลังคอสมิกรุนแรงเกินไป มันจะฆ่าทุกคนที่นี่ด้วย จีนตัดสินใจแล้วว่าจะต้องไม่มีใคร ตายด้วยมือของเธออีก ค่ำคืนแห่งการสูญเสียแม้จะติดตรึงในความรู้สึก แต่รุ่งสางแห่งวันใหม่จะมาถึงในที่สุด ตอนนี้แฮงค์ได้ขึ้นมาทำหน้าที่แทนชาลส์ในฐานะครูใหญ่ และชื่อโรงเรียนถูกเปลี่ยนไปเพื่ออุทิศให้ jean grey เพราะชาลส์ได้เกษียณออกมาแล้ว เขาไม่ใช่ศาสตราจารย์อีกต่อไป หากแต่ใครเล่าจะรู้ นั่นอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเลยก็เป็นได้ เขาหมดหน้าที่แล้วตั้งแต่ที่ได้มอบครอบครัวให้เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ มอบบ้านให้พวกเขาได้อยู่อย่างปลอดภัย ทว่านับจากนี้ไป อนาคตของพวกเขา ต้องเลือกกำหนดเส้นทาง ด้วยตนเอง